สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะครับกะถึงเวลาเลิกงามยามดีนะครับเราทมมาเลิกด้วยการขุดนะครับ
ปฐมฤกษ์ค่ะ
ขุดเป็นขุดแรกของอำเภอยางตลาดของเราจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ
เป็นแปลงของไผ่ค่ะน้องเกด
เป็นแปลงของแม่ทองเรียมรักษานามครับผม
ค่ะตอนนี้ตอนนี้ทางนายช่างกับรถแมคโครเด้อค่ะ เพิ่นกำลังออกแบบกำลังวัดเนื้อที่
มายามใดจัง
เพื่อสิขุด
นี่ครับ ตอนนี้สมาชิกเข้าอยู่ครบพร้อมหน้าพร้อมตาค่ะก็เอาบุญเดือนสี่นี่ครับมึงนะครับมึงเนี่ย นี่ไผ่เนี่ย
ตื่นเต้นเนาะตื่นเต้นเนาะ
นี่ครับอันนี้ก็คือ <laughs> อันนี้ก็เจ้าของแปลงนะครับ
แปลงของมุกดา
มุกดาครับผม
อันนี้ทองเลี่ยมเจ้าของแปลง
แม่มานี่แม่ท่องเหลี่ยมครับสวัสดีครับ
ที่เราเฮา
อ่า
อันนี้แม่รัศมี
อ่าแม่รัศมีครับผม
ค่ะ
เสมอเลยคุณแม่ปานี่คุณแม่ปานี่นี่กับมา
แม่ปานี
จะจะคุดจะคุดเป็นจะคุดเป็นรอบสองหรือคุดคุดทุกทายครับ
คน สุดท้ายค่ะ
เกี่ยวเขาก่อน
ลงอันนั้นนี่มาแม่แปลง
ถ่ายเกี่ยวเขาก่อนเนาะ
มีรถแมคโครเข้ากับพร้อม
เพิ่นนี่แปลงหนึ่งลูกนี่แปลงหนึงค่ะแปลงนี้ค่ะ มาเบาเด้ออย่าอาย
ครับอ่ะ นามมาหาแม่แม่ผู้ใหญ่เฮ้านี่แหละเป็นผู้ประสานงะเป็นผู้ประสานงานเฮ้าทุกๆอย่างนะครับ
แม่แม่ผู้ใหญ่ค่ะ
ผมอยู่นี่
ห่อนแดดเถอะเนาะ
มาครับเดี๋ยวพาไปเมืองโลกไมโครเป็นจังไดตื่นเต้นก็จังได้เกิดเล็กหน่อยวะมึงดู
อ๋อค่ะตอนนี้นะคะอ่านายช่างกับ
ยังไงเอ้ย
ผู้รับเหมาแมคโครเขาเจ้ากำลังคุยกัน เพราะว่ามันเป็นแปลงแรกไหมคะก็
อืม
คือต้อง นิดนึงฉุกเฉินนิดนึง
แมน แมนครับ
ค่ะก็เลยแมคโครก็จอดอยู่นี่ค่ะเพราะท่านได้ขุด เพราะว่า เราต้องให้ได้แบบมาตรฐานอีหลีเราจังสิลงขุดได้เนาะค่ะ
แมนครับ อันนี้เป็นพื้นที่กี่ไร่ครับพี่
เอ่อหนึ่งไร่ค่ะ
เป็นพื้นที่หนึ่งไร่
พื้นที่หนึ่งไร่
ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้นค่ะแปลงแรกที่ลงขุด
ตื่นเต้นจะได้ขุดแล้วขุดแล้วเราก็จะพัฒนาอย่างต่อเนื่องเลยนะพี่ใช่ไหมครับ
ตื่นเต้นพร้อมค่ะเห็นรถแมคโคร โอเคค่ะสวัสดี